ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YuZa57 นะครับผมก็ได้มีสมาชิกคนหนึ่งนะครับผมเขาได้แจ้งเข้ามาในเพจนะอันนี้คนที่ทำการตอบเพจเขาได้บอกผมมาอีกทีนะครับผมว่าให้ผมมาทำการสอนอัดหน้าจอใน VMOS นะครับผมโดยทำให้มันเป็นแนวนอนเพราะปกติอะ VMOS มันเป็นโปรแกรมแนวตั้งนะครับผมแบบเวลาที่เราจะอัดจออะมันมักจะเป็นแนวตั้งนะฮะมันไม่ใช่แนวนอนถ้าหากว่าเราจะอัดเกมอะไรแบบนี้มันก็จะยากอยู่นะครับผมในการอัดซึ่งโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือ AZ Recorder นะฮะสำหรับวิธีทำนะฮะให้เราออกมาจาก VMOS ก่อนนะครับผมโดยวิธีการออกเนี่ยเราจะสามารถออกแบบไหนก็ได้นะกดปุ่ม Home ของมือถือของเราก็ได้นะเนี่ยแบบเนี้ยรูดออกมาเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นอ่ะให้เราเข้าไปที่ Google Play Store ในมือถือของเรานะครับผม ในหน้าจอหลักของเราอ่ะแล้วก็พิมพ์ไปว่า AC นะครับผม A แล้วก็ C นะฮะแบบนี้ จะพบกับแอปตัวแรกเลยนะฮะตัวนี้นะครับผม นี่ให้กดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ติดตั้งไปนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วก็ทำการเปิดเลยนะฮะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมมันจะให้เราไปเปิดอนุญาตการใช้หน้าต่างลอยนะครับผมแล้วก็กดอนุญาตไปนะฮะแบบนี้ กดอนุญาตให้แสดงทับแอปอื่นไปแล้วกดกลับนะฮะ โอเคทีนี้มันก็จะมีหน้าต่างของ AC ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นให้เราไปตั้งค่าก่อนนะครับด้วยการเข้าไปที่เมนู Setting ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกไปในส่วนของรูปแบบหน้าจอให้เลือกเป็นแนวตั้งนะครับผมถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยได้นะครับผมว่าทำไมผมถึงอัดเป็นแนวตั้ง ในเมื่อผมต้องการให้มันเป็นแนวนอนเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความต่างกันนะครับผมตอนเราตัดต่อวิดีโอกันนะว่ามันต่างกันยังไงอันนี้วิดีโอที่ผมอัดแบบเป็นแนวตั้งนะครับผมส่วนอันท้ายเนี่ยเป็นแนวนอนอันนี้เป็นแนวนอนนะฮะ คืออันนี้เราสามารถหมุนได้นะครับผมนี่ เราสามารถหมุนได้โดยไม่เสียความละเอียดนะครับเนี่ยพอหมุนมาปุ๊บ มันจะเต็มจอแบบนี้เลยนะครับผมนี่มันจะเต็มจอเราแบบนี้ ส่วนอันนี้นะครับผมเมื่อเราหมุนเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะฮะถ้าแบบเป็นแนวนอนนะ ปึ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเห็นป่ะมันจะไม่เต็มจอส่วนอันนี้มันจะเต็มจอนะครับผมนี่ คือเราสามารถวิดีโอได้แบบเต็มจออันนี้คือผมปรับเป็นแนวตั้งนะครับผมนี่แบบนี้ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีอาการที่แบบว่า เป็นครึ่งจอเป็นอะไรแบบนี้นะครับผมแต่มันจะมีในเวลาที่เราปรับแบบเป็นแนวนอนนี่อันนี้แนวนอนนะครับผมแนวนอนจะเป็นแบบนี้ มันจะแบบเป็นอันจิ๋วเดียวนะครับผม ซึ่งถ้าหากถามว่าเราสามารถขยายได้ไหมก็สามารถขยายได้นะครับผมนี่ แต่มันจะไม่มีความละเอียดที่เท่าเดิมนะมันจะไม่ชัดนะครับผมนี่เราสามารถขยายให้มันเท่ากันได้ แต่คืออันนี้มันจะชัดกว่านะ เพราะว่าอันนี้อัดมาแบบเต็มจอนะครับผมส่วนอันเนี้ยอัดแบบมีขอบดำแล้วก็มาซูมอีกทีนึงนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าทางเนี้ยมีความคมชัดที่มากกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นการตั้งค่าใน AC นะฮะผมแนะนำนะ ให้ทุกคนนะปรับเป็นแนวตั้งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่าอีกรอบนึงนะครับผมว่าเราควรจะตั้งค่าแบบไหน โอเค ตรงนี้เนี่ยรูปแบบหน้าจอนะครับผม ถ้าหากว่าเราต้องการจะอัดในตัวโปรแกรม VMOS เนี่ยให้เราปรับเป็นแนวตั้งนะครับผม ผมไม่แนะนำให้ปรับเป็นแนวนอนนะ เพราะว่ามันจะเสียความละเอียดนะครับผม แต่เมื่อใดที่เราจะต้องการอัดแบบเป็นแนวตั้ง เราก็เลือกแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องไปปรับเป็นแนวนอนนะ เพราะว่าแนวนอนนะมันจะมีขอบดำทำให้วิดีโอเราอ่ะสูญเสียความละเอียดไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิป สอนอัดวิดีโอหน้าจอใน VMOS แบบเป็นแนวนอนนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ